สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้ะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะกลับมาพบกับแนวทางสาวกหวยฮานอยเนาะจ้ะวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะวันเสาร์เนาะกับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับวันที่เจ็ดนี่ต้องแอดจอยกับบ่มีผลสรุปเนาะจ้ะเนื่องจากว่าวันที่หกเนาะวันที่หกเมื่อวานนี่แนวทางของฮานอยนี่แอดจอยบ่ได้ลงไปเนาะจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะสำหรับฮานอยของวันที่ห้าอ่าวันที่ห้านี่แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะแนวทางวันที่ห้านี่หลุดไปเนาะฮานอยเฉพาะแนวทางฮานอยช่วงนี้นี่โอ้โหออกแบบว่าสุดๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสำหรับสายรูดก็สิได้หน่วยพิเศษเนาะจ้ะหน่วยพิเศษถ้าแอดจอยจำบ่ผิดสีขาวศูนย์แปดเนาะจ้ะแต่ว่าแอดจอยเจาะหลุดไปเนาะจ้ะสำหรับหน่วยพิเศษวันที่ห้านี่รู้สึกว่าสิเป็นศูนย์แปดเนาะจ้ะสำหรับฮานอยวันที่เจ็ดเนาะจ้ะแอดจอยก็เอาผลของวันที่หกมาคำนวณเป็นแนวทางของวันที่เจ็ดเนาะจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดบ่ในแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์อ่ามื้อนี้แอดจอยขอห้อยเบิ้ลไว้เนาะจ้าแอดจอยขอห้อยเบิ้ลตัวที่แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลเนาะจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักเบิ้ลถ้าคิดว่าเบิ้ลสิมากอะสามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะแต่ว่าแอดจอยขอห้อยเบิ้ลตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจ้าหนึ่งมีหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งสี่เด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าสำหรับหน่วยพิเศษเด่นรูดอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์กันเบิ้ลเนาะจ้าหนึ่งสองโอ้โหมื้อนี้แนวทางกับค่อนข้างไปแบบติดเบิ้ลคือกันเนาะมื้อนี้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนี่ออกไปสองหน่วยสามหน่วยเนาะจ้ะเมื่อวานเนาะ สำหรับหน่วยดาหรือว่าหน่วยปกติเด่นรูดอยู่ที่เก้ากับแปด ซ้ายเบิ้ลเนาะจ้ะถ้าคิดว่าเบิ้ลมาถ้าคิดว่าเบิ้ลยังอยู่ก็สามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้ทุกหน่วยเนาะจ้าแต่ว่าแอดจอยขอกันเบิ้ลไว้อยู่ที่ ตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจ้ะหน่วยที่แอดจอยคำนวณได้เนาะ เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง แปดหนึ่งแปดสอง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า สำหรับหน่วย Vip จะสองกับหนึ่ง กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเนาะจ้า เด่นสองรูดสองมีสองหนึ่ง สองสี่ สองแปด สองเก้า สองหก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า โอ้โหเลขหาเนาะหนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า หนึ่งเก้าหนึ่งห้า หนึ่งสามสำหรับเลขเบิ้ลเนาะจ้าที่แอดจอยอยากให้ระวังนี่คือเลข เลขเด่นเลขรูดที่แอดจอยหน่วยที่แอดจอยคำนวณได้เลขเด่นเลขรูดชนกันเนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลเนาะ อ่าประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดแอดจอยก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าบ่จำเป็นต้องไปเชื่อแอดจอยทุกอย่างก็ได้เนาะจ้าต้องเชื่อใจตัวเองให้ ดีที่สุดเนาะจ้าเชื่อแอดจอยไว้แค่ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจ้าเพราะว่ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบแนวตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้านี่คือแนวทางฮานอยของมื้อนี้เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบยังคอยตามเนาะอ่าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้รวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า